หมดรักเพราะไม่มีเงินทำหมัน hipster ใจทรามทิ้งน้องแมวเฉยเลย แมวน้อยถูกทิ้งไว้บนถนนใน Brooklyn เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมกับอุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยงแมว แมวที่ถูกทอดทิ้งเหมือนกับโมเสสที่ถูกลอยไปตามน้ำ หรือเพนกวินจากแบทแมนที่ถูกโยนลงไปในท่อ แบบนี้น่ะ ไม่น่าแปลกใจเลย ที่น้องคิตตี้จะต้องร้องไห้น้ำตาตก ดูเหมือนว่า hipster ใจร้ายรายหนึ่ง จะเห็นว่าค่าใช้จ่ายในการทำหมันน้องแมวมันสูงเกินไป เอาเงินไปซื้อเบอร์เกอร์เต้าหู้จะเท่กว่า เขาก็เลยเอาน้องแมวมาทิ้งไว้บน Nostrand Avenue ระหว่าง Lefferts Avenue และ Sterling Street แต่น้องแมวก็ต้องตกใจวิ่งหนีไป เมื่อคนกวาดถนนทำให้มันตกใจกลัว กระตุ้นให้กลุ่มคนรักแมวของ Brooklyn รีบออกมาตามหาตัวกันใหญ่ แล้วไม่กี่วันต่อมา เจ้าเหมียวที่ตอนนี้ถูกตั้งชื่อตามถนนที่คนพบมันว่าเจ้าโนสแตรนด์ก็ปรากฏตัวขึ้นที่บ้านคนรักแมวที่ปลดเกษียณแล้ว เหมือนมันจะรู้เลยเนาะ องค์กรท้องถิ่น FAT Cats ซึ่งสนับสนุนการดูแลทำหมันให้กับแมวจรจัด เปิดอ้อมแขนรับน้องเหมียวตัวนี้อย่างเต็มใจ สัตวแพทย์คาดว่าเจ้าโนสแตรนด์เป็นแมวสุขภาพดีวัยแค่1 ขวบ แมวตัวผู้จำนวนไม่น้อยมักจะถูกทิ้งโดยเจ้าของ หลังจากที่พวกมันโตเต็มที่ เพราะว่าสถานที่บริการทำหมันราคาย่อมเยาใน NEW YORK นั้นมีน้อยเกินไป ตอนนี้น้องเหมียวตัวเนี้ยกำลังรอคนใจดีมารับไปเลี้ยง แล้วมันมาพร้อมกับอุปกรณ์ดูแลคิตตี้ด้วย คุณผู้ฟังสนใจไหมเอ่ย อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ